โอ้โหคุณผู้ชม มะนาวต้นนี้ดกมากเลยค่ะเห็นไหมคะ รุ่นใหญ่รุ่นกลางก็มีนะคะ รุ่นใหญ่ก็มี กำลังออกดอกก็มีนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นพวงอยู่ค่ะ เพียบเลย เขาออกตลอดทั้งปีเลยนะคะแม่ปานได้เก็บกินของเขาทั้งปีได้ขายด้วยค่ะ ต้นนี้ ดกเพียบเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปานจะพามาทำมะนาวดกนะคะทำปุ๋ยค่ะ ก็มีน้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็ปลาร้าค่ะ แล้วนี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แม่ปานจะใส่ด้วยวันนี้ แล้วก็น้ำสองถังถังละสิบลิตรนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะใส่เลยค่ะ แม่ปานจะใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำให้ผลดกดอกดกนะคะ อันนี้ใส่บ่อยๆใส่ทุก ถ้าเราใส่บ่อยแล้วครั้งนะคะใส่เดือนหนึ่งสองครั้ง แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ น้ำปลาร้าค่ะในน้ำซาวข้าวนี้ก็มีวิตามิน บี นะคะ ทำให้พืชผักแข็งแรงนะคะ ให้ดอกดกค่ะ ใช้ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลย ปลาร้านี้ก็ปลาร้าที่ไม่ได้ผ่านความร้อนนะคะปลาร้าที่บ้านนอกเขาทำกันเอง ใส่ไปเลยสองช้อนโต๊ะนะคะ จะดีกว่าที่เขาทำสำเร็จนะคะ น้ำปลาร้า เขาก็มีไนโตรเจนสูงนะคะปลาร้า แล้วเราก็คนเลยค่ะ แม่ปานก็จะใส่กับน้ำสองถังนะคะ ถังละสิบลิตร เทคนละอย่างละครึ่งนะคะ เทเลย แล้วเราก็นำไปรดเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็รดเลยนะคะ มะนาวเราจะได้ดกนะคะ รดเลย เห็นไหมคะ ข้างล่างก็มี เต็มเลยค่ะ ดกมาก ถึงเขาจะออกลูกแล้ว ดอกเขายังออกอยู่ตามๆหลังกันนะคะ กระถางต้นใหญ่ กระถางใหญ่ด้วย เราก็เทลงไปหมดเลยค่ะ เราต้องให้น้ำเขาเยอะๆนะคะ ช่วงที่เขาติดผลแล้วเราก็ต้องบำรุงเขาให้น้ำเขาเยอะๆค่ะ เขาจะได้ดอกไม่ดอกไม่ร่วง ขั้วไม่ร่วงนะคะ จะได้ขั้วเหนียว ขั้วเขาจะได้เหนียวนะคะ ผลไม่ร่วงด้วยค่ะ ให้น้ำเขาเยอะๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพียบเลยค่ะ ดกมากเลย มะนาวต้นนี้ ดกทุกต้นของแม่ปาน ไม่ใช่ว่ามีต้นนี้ต้นเดียวนะคะ มีสามต้น แต่ดกทุกต้นเลยนะคะ เพียบเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชม รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นอนุบาลมีเพียบเลย ลูกนี้ก็ใกล้จะได้เก็บแล้วค่ะ เต็มเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ